ก็สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคนก็สวัสดีตอนเย็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบครับห้าโมงเย็น เป็นวันเสาร์นะทุกคนวันนี้ ก็เมื่อเช้าไว้ย้ายบ้านมานะครับย้ายบ้านให้ลูกค้างานผ้ามานะทุกคน ชั้นสี่อะ ก็กลับมาถึงประมาณบ่ายๆครับถึงบ้านประมาณบ่ายๆก็ นอนกำลังตื่นครับก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ ก็อยู่บ้านนะทุกคน กำลังจะตีเปล่าเข้าอ่อนนุชครับประเวศนะครับไม่ใช่อ่อนนุชดิประเวศ <laughs> ก็งานเทียนนะครับทุกคนงานเทียนมานะครับ ก็รับเย็นนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับวัดสมานกับวัด ที่บางน้ำเปรี้ยวหนึ่งวัดนะครับไม่รู้ว่าวัดอะไรนะทุกคนเดี๋ยวพาไปพรุ่งนี้นะครับ จำชื่อวัดไม่ได้ครับแต่ว่าวัดสมานเคยไปอีกวัดหนึ่งยังไม่เคยไปนะทุกคน ก็ เดี๋ยวเดินทางกันครับเดี๋ยวพาไปเอาของครับ ไอ้ตัวเนี้ยมาขอข้าวผมกินทุกวันทุกวัน เนี่ย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยกินเออ เออ คุยรู้เรื่องด้วยนะทุกคน บอกว่ากลับมาเดี๋ยวค่อยกินคุยรู้เรื่องเฉยอะ ร้อนมากครับ ก็ไปรับใกล้ๆนะครับไปไกลประมาณสี่สิบห้าสิบโลครับตีเปล่าเขาไปเอาเลยครับ ที่แรกอะ ผมว่าจะรอ เอามาด้วยแต่ทีนี้เกรงใจพี่พี่ๆที่ว่าไปยกของช่วยผม เอ่อเมื่อตอนกลางวันนะครับต้องพาเขากลับมานะครับเนื่องจากเขามีธุระ ไปทางอื่นนะทุกคน ก็กำลังโหลดคลิปอยู่ครับอันนี้น่าจะคลิป ไปประเวศครับ ก็พยายามตัดลงให้ดูวันละคลิปนะครับ ก็คลิปไปจันทร์เที่ยวที่สี่เพิ่งลงไปนะครับทุกคนวิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดลงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ลงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยววิ่งบางนาตราดไปทุกคนไม่ขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยววิ่งบางนาตราดไปขึ้นกาญจนาแล้วก็ไปกลับรถนะครับ ก็ขากลับเดี๋ยวด่วนกลับครับขากลับอาจจะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนผมก็เลยถ่ายขาไปให้ดูแทนนะครับขากลับมันจะมืดนะครับ น้ำมันก็จะหมดแล้วเดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันสักห้าร้อยครับน่าจะพออยู่วิ่งไปบางน้ำเปรี้ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือโอกาสไปไหว้พระด้วยนะครับวันหยุด เดี๋ยวพาพี่ๆเพื่อนๆไปวัดกันวันพรุ่งนี้ ก็สวัสดีผู้ติดตามทั้งสามร้อยแปดสิบสามท่านด้วยนะครับตอนนี้ เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผู้ติดตามผม เมื่อไหร่จะถึงพันคน สิ้นปีก่อนสิ้นปีจะถึงพันคนไหมเนี่ย <laughs> รอคลิปกลับบ้านครับ รอคลิปกลับบ้าน เดี๋ยวได้ชมคลิปกลับบ้านแน่นอน ก็งานย้ายบ้านสรุปแล้วเปิดไป สองพันแปดร้อย นะครับทุกคน เพราะว่าคนยกไปสามคนนะ สี่กับผม ก็ไม่เหลืออะไรครับ ก็เหลือคนละห้าหกร้อย <laughs> มันหลายคนนะทุกคน มันหารกันเยอะ เหลือคนละห้าหกร้อย แต่มันไม่เหนื่อยเรานะครับ แล้วก็ ลูกค้า happy ด้วยนะครับ สินค้าไม่เสียหายนะครับ เนื่องจากทางขึ้นมันแคบนะทุกคน มันเป็นบันได สี่ชั้นน่ะ ก็เดี๋ยวไหลออกบางนาตราดไปเรื่อยครับทุกคน เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันปั๊มเชลก่อน เชลบางสมัครเหมือนเดิมนะครับ เติมน้ำมันแป๊บทุกคน สาขาประจำเรา เอา บี เจ็ด ห้าร้อยครับ ไปกันทุกคนเติมห้าร้อยนะ ก็ถึงแถวบางบ่อแล้วครับทุกคน ทุกคนกล้องสั่นมากไหมครับ พอดีผมเปลี่ยนที่ติดกล้องใหม่อ่ะ มันเหมือนมันไม่นิ่งอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งดูแล้ว ถ้ามันสั่นมากผมก็จะตัดทิ้งนะครับ ไม่เอาลงแล้วทุกคนมันดูไม่รู้เรื่องนะครับ ผมว่าที่แรกผมว่าจะไปติดตรงเนี้ย เนี่ย ก็กลางคืนอ่ะมันใส่คาดหัวมันมองไม่เห็นนะครับทุกคน แต่ก็อยากเก็บสตอรี่ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ก็จะรอถ่ายพรุ่งนี้ ทีเดียว แล้ว วันนี้ผมก็จะไม่มีคลิปลงไงทุกคน วันที่ยี่สิบห้ามันก็จะไม่มีคลิป มันก็จะเป็นคลิปเว้นวันทีเนี้ย ลองทดสอบกันสั่นโกโปรหน่อยได้แค่ไหน ลองดูลองดู ดีใส่หัวเก่งด้วยประเด็นทุกคน โอ้ได้อยู่ได้อยู่มืดๆหน่อยไม่เป็นไร บางนาตราดรู้ๆกันอยู่ ฟังเสียง ยังสุดเอ้า ตกหลุมยังว่าพอแรงแล้วมาตกไอ้ สะดุดตัวที่ว่าเขาตาบอ่ะทุกคนมันไม่เรียบอ่ะ อย่างกับลูกระนาด ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้ว ยังไม่ได้นัดลูกค้าเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกแกก็ชิวๆสองสามทุ่มได้หมดแก้วเนี้ย ลูกค้าน่ารักนะครับ ไป ผมเอาเอกสารไปคืนรอบที่แล้วจะยกเก้าอี้ให้ผมอะ <laughs> แกบอกแกไม่ได้ใช้บอกเก้าอี้ราคาโคตรแพง ลูกค้าก็สุดเกิน ให้ขนส่งหมดอะ ซื้อโน่นซื้อนี่ก็ซื้อมาฝากผมด้วยขอบคุณมากๆครับผม ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าแล้วทุกคนมันสั่นมากอะ ถ้าใส่คาดหัวนี่มืดตึ๊บครับมองไม่เห็นอะไรเลย ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมองมองเห็นหน่อยผมลองแล้ว ลองเทสแล้วเมื่อคืน ก็จะถึงหน้าโรงพยาบาลบางนาสองแล้วครับทุกคนกมยี่สิบสี่นะครับ โยกหน่อยครับหลุมนี้ลึก ก็กำลังจะเบี่ยงออกกาญจนาภิเษกครับทุกคน โอ้ย มาเลย พี่จะมาไหม พี่อย่าทำอย่างนั้นดิ พี่ยิ่งบุบข้างรถอยู่ แกก็บุบเกินบุบตรงประตูน่าจะไปเบียดกับใครมา ทุกคนเห็นไหมมันมืดแล้วนะผมว่า เดี๋ยวผมต้องเอาลงมาใส่ไม้แล้ว เอาลงมาใส่ไม้โกโก้นะครับจะได้มองเห็น โอ้กลางคืนไม่ต่างกันเลยทุกคน แสดงว่าเมื่อคืนที่ผมถ่ายมันมีไฟในหมู่บ้านมันก็เลยมองเห็นชัด กลางคืนมองไม่ต่างกันเลยครับ กับใส่ที่คาดหัวนะครับ ยังไม่ได้นัดลูกค้าเลยครับเดี๋ยวต้องจอดแอบนี่ก่อนนะเดี๋ยวไปนู่นไม่มีที่จอดนะทุกคน ขอแอบข้างทางก่อนก่อนขึ้นทางด่วนนะครับ เดี๋ยวนัดลูกค้าก่อนนะครับ ผมเปิดจะนะไฟเลี้ยวถ้าจะขี่ชนตูดผมก็ขี่มาเลย ไม่เป็นไร เชื่อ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  ก็ตรงนี้มันจะมีกับข้าวขายนะทุกคน อู้รถบัสไม่เปิดไฟเฉย มองไม่เห็นเลย ทำไมแกตาดีจังอะไฟหน้าไม่เปิด เนี่ย เนี่ยคนจอดเนี่ยต่อท้ายพี่เทเลอร์เลยเดี๋ยวก็เบี่ยงขึ้นทางด่วนนะครับเดี๋ยว นัดลูกค้าก่อน มันจะบังร้านน้ำเขาไหมทุกคน ไม่เป็นไรหรอกมั้งเขานอนอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูไฟผมทำมาใหม่แล้วกลางคืนได้ใช้แล้วก็แจ้งลูกค้าไว้เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที เดี๋ยวผมพาไปดูไฟ ก็ใส่ใหม่นะครับ มันไม่แสบตานะทุกคนมองไกลๆก็ไม่แสบนะครับ ประมาณนี้ กำลังสวยเลยผมว่า ข้างละหกดวง ข้างละหกไฟเลี้ยวข้างละหลอดนะครับ แบบนี้แหละเรียบๆกินๆดีแล้วก็ไฟใต้ท้องก็จะประมาณนี้นะครับท้าย ท้ายกลางคืนมันก็จะสว่างอยู่แล้วทุกคน ก็แจ่มเลยครับ ก็เดี๋ยวรอลูกค้า confirm ครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าลูกค้ากลับมาถึงบ้านยังนะครับ ก็กำลังจะกลับรถบนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้านะทุกคน เพื่อที่จะไปลงสุขาภิบาลห้านะครับ แล้วก็วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ไปนะครับ ลูกค้ายังไม่อ่านไลน์ผมเลยทุกคน แกน่าจะยังมาไม่ถึงบ้านครับ ก็บางทีก็ทุ่มหนึ่งบางทีก็สองทุ่มแล้วแต่นะครับ ก็ผมแง้มกระจกลงนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแสงมันจะได้ชัดครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วครับ ก็เบี่ยงไปเนี่ยไปถนนศรีนครินทร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปสุวรรณภูมิก็ได้ มืดนะทุกคนต้องใจเย็นนิดนึง ก็งานขึ้นค้างนะครับเที่ยวนี้ ก็ลงตามป้ายถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ ทุกคนก็ต้องไปไปบางนานะครับ มุ่งหน้าถนนพระรามสองเหมือนเดิมนะครับ ชิดขวาไว้เลยครับ เพราะว่าเราจะกลับรถนะครับ กลับรถวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ลูกค้าไลน์มาแล้วครับ ขออนุญาตอ่านไลน์สักครู่ครับ เอ้าใส่รหัสไม่ถูกเฉย ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นทีมงาน รอกลับรถครับ ก็ถ้าลงไปนี่จะเป็นถนนสุขาภิบาลห้านะครับทุกคนมันไปออกได้หลายทางนะครับออกกิ่งแก้วก็ได้หรือว่าจะไป พัฒนาการก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปทางรามสองก็ได้ครับไปทะลุบางนาเฉลิมพระเกียรติได้หมดครับ ก็ตอนนี้รับของออกมาแล้วทุกคนเป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็อยู่บางนาตราดนะครับ บางนาตราดขาออกนะครับเลยไม่กาบางนามาหน่อยหนึ่งมันจะเป็นทางที่ว่าลงจากทางด่วนนะทุกคน จะมีที่จอดไหลทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผู้พาไปดูของครับ ก็ลงสองที่นะครับไปวัดสมานกับวัดอาคมวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะของ ก็วิ่งไม่ไกลครับรอบนี้ หากินใกล้ๆบ้านวันหยุดนะครับก็ได้ โอกาสไปเที่ยวด้วยไปไหว้พระด้วยนะครับทุกคนนานๆจะได้เข้าวัดทำบุญสักทีหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าบอกคร่าวๆมาว่า วันอาทิตย์หน้าน่าจะลงวัดที่จันทบุรีวัดปากน้ำเขียมหนูแล้วก็วัดท่ามะกอกนะครับ ไม่ได้ไปนานมากครับผมงานนี้ลูกค้าว่างานมันน้อยนะครับ ช่วงนี้งานจะห่าง ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทำงานอย่างมีความสุขครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ